และปิดท้ายอุบัติเหตุกันที่ระยอง กระบะพุ่งขึ้นทางเท้าเข้าชนร้านกาแฟเสียหายยับ มีวงจรปิดหน้าร้านกาแฟจับภาพโอ้โห้
โอ นี่ค่ะ
ตีอาตีสองห้าสิบสี่นาทีของคืนเมื่อยี่สิบเจ็ดเนี่ย
กระบะคันหนึ่งมาตามถนนมาบยาเทศบาลเมืองมาบตาพุดค่ะผ่านสี่แยกตลาดลานปูนเสร็จแล้วฝ่าไฟแดง
อืม
แล้วค่อยเซปีนขึ้นฟุตบาทไปชนป้ายที่จอดรถแล้วถลาเข้าไปชนกับร้านกาแฟค่ะ
อืม
อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือพุ่งทะลุกระจกหน้าร้านเข้าไปในร้านเลยนะคะทะลุกำแพงห้องประชุมไปอีกทีนึงแล้วไปสิ้นฤทธิ์จอดหยุดนิ่งอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ของร้านกาแฟเนี่ยเนี่ยค่ะจังหวะนี้พุ่งไปอย่างนี้เลย
โอ้โห
คือ
สอบถามคนขับนายไพฑูรย์
บอกหลับในค่ะเลยเสียหลักถลายไปชนป้ายแล้วก็พุ่งทะลุเข้าไปในร้านกาแฟ
โอ้โห นี่ หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเรื่องเล่าเช้านี้ได้กลับมาครับ